สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้ำปังปังครับ
ชื่อน้องปันปัน อายุเท่าไหร่ครับ
สามขวบครับ
สามขวบเรียนอยู่ที่ไหนครับ
ตัวเอาสาม
ต่อสามโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนสาธิตพัฒนา
โรงเรียนสาธิตพัฒนา ปันปัน
ตื้อ
ปันปันรู้จักแป้งไหม รู้จักแป้งไหม
ดู
รู้เหรอ แป้งเอาไว้ทำอะไร
ขาหน้า
ทาหน้าเหรอ แล้วปันปันใช้แป้งอะไรอ่ะ
เคยแป๊ะ
แป้งของอะไรเนี่ย
น้องโฮมาจินิ
<laughs> นะ ของแคร์ใช่ไหม แป้งแคร์สีอะไรครับ
จีจีไว้
สี white อ๋อ แป้งมันเป็นสี white เหรอลูก แล้วขวดเป็นสีอะไรครับ วาย <laughs> วาย ขวดเขาสีอะไร
สี
ขวด
สีไว้
อุ้ย เฮ้ย ตาเลนเหรอ ขวดสีอะไร หอมไหมไหนทาแป้งให้ดูหน่อย ทาแป้งให้ดูหน่อย
หอม
หอม โอ้ย
หอม
หอม ทาให้ดูหน่อย ปันปันทาแป้งยังไงครับ <laughs> หน้าขาวจั๊วะเลย หล่อยัง
หล่อแล้ว
หล่อแล้ว ไปแล้ว
มงนะ
ไหนพูดไฮโปอะไรจินิก่อน
ให้มามูจีให้มา
<laughs>
ให้มามูจี
เอาบ๊ายบายครับ
บายบายค่ะ